สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับ aommie เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ตอนนี้มีคนคนหนึ่งนะครับ เขาแชร์ประสบการณ์การทำงานร้านสะดวกซื้อ ให้ผม ฟัง นะครับ แล้ว ผมก็คิดว่า มันเป็นเรื่องสำคัญที่ผมจะต้องนำมาเผยแพร่ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็คือ หนึ่งเลยคือ พนักงานเนี่ย เขาทำงาน กันเหนื่อยมาก เหนื่อยมากๆนะครับ สำหรับพนักงานที่ทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น เซเว่น โลตัส มินิมาร์ท หรือว่าจะเป็นจิฟฟี่ อย่างเงี้ยครับ เขาทำงานกันแบบ ทำงานกันเหนื่อยมากเลยนะ แล้วผมก็จะบอกข้อควรปฏิบัติของ ทุกๆคนนะครับ ที่เป็น ผู้ใช้บริการของร้านสะดวกซื้อ ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ตาม นะครับ สิ่งแรกเลยที่ทุกคนจะต้องทำก็คือทำตามกฎระเบียบของร้านนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็คือ มันเป็นช่วงโควิดระบาดเนาะ ผมก็เข้าใจแหละว่าแบบบางคนมาก็อาจจะแบบลืมแมสปิดปากบ้างนะครับ อาจจะแบบ แพ้เจลล้างมือบ้าง อย่างเงี้ยครับ ข้อควรแนะนำก็คือทำตามกฎของร้านนะครับ หรือว่าจะเป็นกฎของทางบริษัทเขาก็คือหนึ่งเลยคือ ต้องสวมแมสปิดปากเข้าร้านสะดวกซื้อทุกครั้ง นะครับ อันนี้ย้ำเลยนะว่าทุกครั้ง แล้วเจลล้างมือ หากใครแพ้ ก็ต้องบอกพนักงาน หากใครที่ไม่แพ้แล้วไม่อยากได้รับเจลล้างมือ อันนี้ท่านทำผิดกฎนะครับ ก็คือท่าน ที่ไม่ได้แพ้เจลล้างมือ ก็ต้องรับเจลล้างมือไปด้วย นะครับ รับ เจลล้างมือทุกครั้งในตอนที่เข้าร้านสะดวกซื้อ เพราะว่า ทางร้านเนี่ย กลัวที่จะ ลูกค้าท่านอื่นอาจจะแบบได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ อาทิเช่น ลูกค้า คนหนึ่งเขาไม่ได้รับเจลล้างมือก่อนเข้ารับการใช้บริการจากร้านสะดวกซื้อ นะครับ ก็ มือเขาอาจจะมีเชื้อแบคทีเรีย หรือว่ามีสิ่งสกปรกติดอยู่ที่มือ โดยที่ลูกค้าคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้นะครับ แล้วเขาก็ไปจับสิ่งของ สินค้าภายใน ร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็อาจจะทำให้แบบลูกค้าคนหลังๆที่เขามาทีหลังเนี่ยอาจจะแบบจับสินค้าตัวเดียวกันกับที่ลูกค้าคนที่ไม่ได้รับเจลล้างมือจับ แล้วลูกค้าคนนั้นเขาก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย นะครับก็อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียติดมือติดไม้ติดมือกลับไปบ้านเวลาแบบ กินข้าวอะไรพวกนี้ก็อาจจะแบบขี้เกียจล้างมือเขาก็อาจจะแบบใช้มืออย่างนี้ นะครับแต่ก็ควรล้างมือ20วินาที นะครับ อันนี้เป็นข้อควรปฏิบัติของร้านนะเรื่องแรกเรื่องที่2นะครับ หากลูกค้าท่านไหนหรือผู้ใช้บริการท่านไหนนะครับ รู้ว่า พนักงานกำลังทำความสะอาดพื้นอยู่กรุณาท่านทุกคน อย่าเดินเข้าไป ในบริเวณที่พนักงานเขาทำความสะอาดอยู่นะครับหรือไม่ว่าพื้นที่กำลังแบบ เพิ่งถูเสร็จอ่ะพื้นที่เพิ่งถูเสร็จอ่ะแล้วทีนี้พื้นมันยังไม่แห้งอ่ะแล้วลูกค้าเดินเข้าไปแบบ เดินเข้าไปเหยียบเลยอย่างเงี้ยอันนั้นมันไม่ถูกนะครับมันเหมือนกับแบบ ทำนาบนหลังคนน่ะ อันนี้ผมเปรียบเทียบแบบง่ายๆแล้วเหมือนทำนาบนหลังคนก็คือให้เขาเช็ดพื้นตามรอยคุณตลอดโดยที่คุณไม่สนใจเลยว่าพื้นมันจะดำไหมร้านจะสะอาดไหมอย่างนี้ถ้าพื้นเลอะ ถ้าร้านไม่สะอาดพนักงานทุกคนโดนเลยนะ จริงๆ พนักงานทุกคนโดนเลยนะไม่ว่าจะ โดน ผู้จัดการว่าพื้นไม่สะอาดหรือไม่ก็อาจจะแบบเป็นเจ้าของร้านที่เข้ามาตรวจร้านนะครับ สุ่มๆตรวจอย่างนี้หรือว่าจะเป็น audit ก็คือเป็นฝ่ายที่แบบ ตรวจระเบียบของร้านนะครับตรวจหาสินค้าแบบสินค้าหายไหมถูกขโมยไปไหมหรือสินค้าชำรุดแตก อะไรพวกนี้นะครับ audit เขาก็จะลงนะครับก็เดือนหนึ่งก็น่าจะประมาณครั้ง หรือ2ครั้งนะครับแล้วแต่บางสาขาแล้วแต่บางพื้นที่นะครับ นั่นแหละเวลาพนักงานทำความสะอาดอยู่รบกวนนะครับลูกค้าอย่าเข้าไปเหยียบย่ำ ในพื้นที่ที่บริเวณที่พนักงานเขากำลังทำความสะอาดอยู่เพราะว่า ลำพังแค่เขาคนเดียวทำความสะอาดทั้งร้านมันก็เหนื่อยพอแล้วนะครับยิ่งเป็นสาขาใหญ่อีกสาขาใหญ่มีแม่บ้าน แล้วแม่บ้านทำความสะอาดพื้นเสร็จปุ๊บลูกค้าเดินผ่านไปอย่างนี้แม่บ้านหันหลังกลับมาพื้นเลอะอีกแล้ว แม่บ้านเขาก็ต้องหันหลังกลับไป ทำความสะอาดตรงนั้นใหม่ นะครับ อันนี้ข้อที่2ผ่านไปแล้วนะ ต่อไปข้อที่3 ข้อที่3 หนึ่งเลยคือ หากสินค้าใดที่ลูกค้าเห็นว่ามันชำรุดหรือเสียหาย ให้ลูกค้าแจ้งต่อ พนักงานในร้านให้ทราบ โดยเร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา เพราะว่ามีอยู่เคสหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ย เจอมากับตัวเลย วันนั้นผมเข้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละ แต่ว่า ลูกค้าคนนั้นอ่ะ ผมไม่รู้จักนะ เขาเป็นผู้ชายวัยกลางคน ผมไม่รู้จักชื่อเขาด้วย แล้วผมจะไม่บอกรูปพรรณสันฐานเขาแล้วกัน เขาเนี่ย หยิบถุงแฟบกับถุงน้ำตาลมา ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าถุงแฟบที่เขาถือมาเนี่ย มัน ถุงมันชำรุดและมันมีรอยรั่ว ที่ถุง เขาก็ถือถุงมาลากยาวมาเลย ตั้งแต่ ชั้นวางของที่วางพวกผลิตภัณฑ์แฟบ ซักผ้า นะครับ ยาวมาจนถึงหน้าเคาน์เตอร์ แล้วเขาเพิ่งหันหลังมาดูว่า เอ้ย แฟบถุงมันรั่ว แล้วทีนี้ต้องทำยังไง ลูกค้าคนนั้นไม่สนใจครับผม วางถุงแฟบไว้หน้าเคาน์เตอร์ แล้วเดินไปหยิบแฟบถุงใหม่มา แล้วก็เอามาคิดเงิน แล้วก็เดินจากไป แล้วกลับมาอีกรอบนึง เป็นลูกค้าอีกคนนึง ซึ่งเป็นผู้หญิง แต่ว่าวัยแบบแกสูงอายุแล้วแหละ ประมาณรุ่นป้าๆเราอะเนาะ เขาก็หยิบถุงน้ำตาลมาประมาณ 7-8 ถุงมั้ง เขาก็หยิบมา หยิบใส่ตะกร้ามานะ เขาหยิบใส่ตะกร้ามาปุ๊บ อีกถุงนึงอะ มันอยู่ข้างล่างสุดไง มันรั่ว เหมือนกันเลยครับ เหมือนกับเคสที่ผมเจอลูกค้าคนหนึ่งที่เขาแบบถือแฟบมาเลย ลากยาวมาตั้งแต่หน้าชั้นวางของน้ำตาลยาวมาจนถึงหน้าเคาน์เตอร์ แล้ว ลูกค้าคนนั้นเขาไม่สนใจ เขาเดินกลับไปหยิบถุงน้ำตาลใหม่ แล้วก็เอามาให้พนักงานคิดเงินใหม่ แล้วเขาก็เดินจากไป โดยที่ไม่ถามว่า ควรทำยังไง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อปฏิบัติของลูกค้านะครับ 3 ข้อแล้วนะ ข้อที่4เลยเนี่ย คือช่วงนี้เขารณรงค์กันงดแจกถุง งดซื้อถุงนะครับ ยกเว้นถุงผ้า เขารณรงค์กันใช้ถุงผ้านะครับ ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นถุงพลาสติกทุกใบ นะครับ ที่ออกจากร้านสะดวกซื้อร้านนั้น ถ้าออดิตเข้าปุ๊บ หรือเจ้าของร้านเข้าปุ๊บ แล้วถ้าเห็นพนักงาน จ่ายถุงพลาสติกให้ลูกค้าไปเนี่ย พนักงานคนนั้นจะโดนไล่ออกทันทีเลยนะครับ อันนี้ผม มีเพื่อนผมทำงานอยู่ในร้านสะดวกซื้อเนาะ เขาก็เอามาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเขาด้วย นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงเลยก็คือ ไม่อยากให้ลูกค้าขอถุงจากพนักงานโดยตรง นะครับ ควรนำถุงมาเองนะครับ เพราะว่า ลำพังพนักงานก็แบกรับภาระก็เหนื่อยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อควรปฏิบัติเนาะ แล้ว อีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องการปิดร้าน อันนี้เรื่องที่5แล้วนะ เรื่องที่5เรื่องการปิดร้าน ที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยก็คือ Tesco Lotus เขาจะปิดเวลา 3 ทุ่มเป๊ะ นะครับ ส่วน 7-Eleven จะปิดประมาณ 4 ทุ่ม มินิมาร์ทจะปิดเวลา 3 ทุ่ม จิฟฟี่ก็จะปิดเวลา 3 ทุ่มเช่นกัน ปั๊มน้ำมัน ก็น่าจะปิดประมาณ 3 ทุ่ม เพราะว่าผมไม่ได้ไปสอบถามทางร้านน้ำมันนะครับ เวลาปิดของร้านเนี่ยเขามีเวลาของเขานะครับ เวลาปิดปุ๊บลูกค้าห้าม เข้าเด็ดขาด ยกเว้นลูกค้าที่เข้าก่อน 3 ทุ่ม แล้วถึงจะออกมาแล้วไม่สามารถหันหลังกลับมาเข้าร้านได้อีกตามเคย นะครับ เพราะว่ามันเป็นเวลาปิดร้านแล้ว เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ขอแบบให้พนักงานอารุ่มอร่วยอย่างเงี้ยอย่า นะครับ อย่าเลย อย่าขอให้พนักงานอารุ่มอร่วย หรือขอให้พนักงานเปิดประตูให้เพื่อที่จะ ไปซื้อสินค้านะครับ เพราะว่า ระบบของทางร้านเนี่ยคือ 1 การที่ลูกค้าซื้อสินค้าปุ๊บเนี่ย รายการที่ลูกค้าซื้อสินค้าเนี่ยมันจะขึ้นตรงต่อกับเจ้าของร้านนะครับ พอลูกค้าซื้อปุ๊บเกิน3ทุ่มปุ๊บ มันจะขึ้นเด้งที่ส่วนระบบงานของเจ้าของร้านปุ๊บทันทีเลย นะครับ เจ้าของร้านเขาก็จะเช็คว่า เอ้ยทำไมลูกค้าคนนี้เขามาซื้อของเกิน3ทุ่มได้ นะครับ พนักงานคนนั้นก็จะโดนสอบสวนพร้อมกับย้อนกล้องวงจรปิดดู นะครับ ทุกตัวภายในร้านเลยนะครับ พนักงานคนนั้นก็จะซวยไป นะครับ อันนี้ก็คือ 5 ข้อปฏิบัติที่ช่วยพนักงานแล้วนะ ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 นะครับ ก็คือ 1 เลยคือถ้าลูกค้าหยิบสินค้าตัวไหนมาแล้ว รบกวนให้ลูกค้า หรือผู้ใช้บริการเนี่ยนำสินค้ากลับไปวางไว้ที่เดิม พร้อม จัด สินค้าให้เข้ารูปแบบเดิม ตามที่ลูกค้าเห็นทีแรกก่อนที่จะหยิบสินค้ามานะครับ เพราะว่า พนักงานเนี่ยเขาไม่ได้มีเวลามาตามเก็บสินค้าตามจัดสินค้าให้กับผู้ใช้บริการทุกคน นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง นะครับ การที่ลูกค้าหยิบสินค้ามาแล้ว แล้วลูกค้านำกลับไปวางที่เดิมเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะวางไม่ตรงจุดตำแหน่งที่สินค้านั้นควรที่จะวางอยู่ แต่ นะครับ แต่ขอร้องมีบุคคลขอร้องมาบอกว่า ให้ผมแชร์เรื่องนี้หน่อย เพราะว่าหนึ่งเลยคือเขาเหนื่อยนะครับ เขาไม่ได้มานั่งจัดสินค้าอย่างเดียว พื้นเขาก็ต้องถู เขาก็ต้องกวาด เงินเขาก็ต้องรักษาดูแลเป็นอย่างดี เพื่อการขาดตกบกพร่องขึ้นมา เขาจะต้องชดใช้เงิน นะครับ แบกรับภาระเยอะมากพนักงาน นะครับ เรื่องที่ ไหนนะเมื่อกี้เรื่องที่7เรื่องที่8เรื่องที่8มั้งไม่รู้สิ แต่เรื่องต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆสำคัญมากที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องการชำระสินค้า การชำระสินค้านะครับ ผู้ใช้บริการหรือลูกค้าทุกท่านเนี่ย ควรที่จะดูสินค้าในมือตัวเองแล้ว ก็ ประเมินประมาณราคานะครับ ตามที่ป้ายกำหนดไว้เลย ทุกสินค้ามันมีป้ายกำหนดไว้แล้วแหละ ว่าลูกค้าควรที่จะจ่ายเงินเท่าไหร่ นะครับ ให้ลูกค้าเตรียมเงินให้พอดีก่อนที่จะไปถึงหน้าเคาน์เตอร์นะครับ บางลูกค้าบางคนซื้อแค่สปอนเซอร์ขวดเดียว นะครับ แต่กลับจ่ายแบงค์พัน อย่างนี้แล้วบางทีในร้านเขาอาจจะแบบ เงินทอนอาจจะไม่พอ อย่างนี้เพื่อลูกค้าคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ใช้บริการหรือลูกค้าคนไหนที่ฟังอยู่เนี่ย ย้ำเลยนะครับ อย่าเห็นแก่ตัวมาก มากๆเลยนะครับ ช่วยๆกัน นะครับ คนไหนที่คิดว่า เอ้ย ฉันซื้อสินค้า 900 800 900 ฉันจ่ายแบงค์พันอย่างนี้ ฉันก็ผิดอะสิ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ลูกค้าทุกคน ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เพราะว่าลูกค้าทุกคนหรือผู้ใช้บริการทุกคนเนี่ย ก็คือคนที่ให้เงินเดือนแก่พนักงานนะครับ แต่บางเรื่องเนี่ย ลูกค้าหรือ ผู้ใช้บริการเนี่ยควรที่จะประเมินเอานะครับ ไม่ใช่นำแบงค์พันไปซื้อของเล็กๆน้อยๆแล้วก็แตกเป็นแบงค์ย่อยนะครับ แล้วก็ขอเลือกธนบัตรจากพนักงานที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ผู้อื่นนะครับ เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้เป็นเรื่อง ส่วนรวมนะครับ ส่วนรวมก็คือพนักงานเขาจะต้องแจกจ่ายแบงค์ย่อย หรือเงินทอนเนี่ยให้พอสำหรับลูกค้าทุกคนในวันวันนั้น นะครับ โอเค แล้ว อีกเรื่องนึงนะครับ การที่ลูกค้าซื้อสินค้าเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบ เรื่องละเอียดอ่อนนะ ถ้าลูกค้าบางคนแบบเอ้ยฉันรีบอ่ะฉันรีบอ่ะฉันจอดรถไว้ข้างทางฉันก็จอดรถไว้หน้าร้านอ่ะตำรวจมาล็อกล้อฉันเธอต้องรับผิดชอบนะ อันนี้พนักงานไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ ส่วนเกี่ยวข้องก็คือ ผู้ใช้บริการหรือว่าลูกค้านั่นเอง คุณไม่จำเป็นต้องไปจอดรถข้างทาง เพื่อที่จะกลัวตำรวจมาล็อกล้อ อันนั้นคือความมักง่ายของคุณ นะครับ อันนั้นคือความมักง่ายของคุณ แล้ว สิ่งที่พนักงานรีบที่สุดก็คือรีบทอนเงินให้ลูกค้า แล้วรับลูกค้าที่จะใช้บริการคนต่อๆไปเนี่ยให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะเข้าไปทำงานอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าคนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ถึงคิวตัวเองแล้วเนี่ยไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ อาจจะแบบเอ้ยฉันปวดฉี่ฉันอยากเข้าห้องน้ำลูกค้าอดทนครับ ไม่ถึง1นาทีเดี๋ยวก็ได้เงินทอน นะ ลูกค้าอดทนมาตั้งแต่ออกจากบ้านมาแล้วปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำอยากทำธุระของตัวเองอย่างนี้ แล้วมาระบายกับพนักงานว่าเอ้ยเร็วๆฉันรีบฉันอยากเข้าห้องน้ำฉันจอดรถไว้ข้างทางอย่างนี้มันไม่ถูกนะครับ อันนี้มันไม่ถูกนะ <coughs> แล้วก็ <coughs> อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ ทุกๆคนรู้ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือว่า ลูกค้าหรือว่าผู้ใช้บริการต่างๆ นะครับ หรือไม่ก็เป็นผู้จัดการของร้านนะครับ <coughs> ควรที่จะจัดสรรแบ่งเวลาให้ดี นะครับ จัดสรรแบ่งเวลาให้ดีว่า เอ้ย ช่วงนี้เคอร์ฟิวแล้วเนี่ย พนักงานกะดึกเนี่ยเขาต้องมารับกะก่อน4ทุ่มนะครับ แล้วพนักงานที่อยู่กะบ่ายเนี่ยเขาก็ต้อง กลับบ้านก่อน4ทุ่มเช่นกัน เพราะว่าไม่งั้นขับรถออกไปข้างนอกกำลังกลับบ้านเจอตำรวจสายตรวจมาเรียกจอดข้างทางโดนปรับเป็นหมื่น แบบนี้นะครับ อันนี้ ทางร้านก็จะต้องจัดสรรเวลากันให้ได้ นะครับ ส่วนลูกค้าที่จะมาหลัง3ทุ่มผมก็บอกไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่า ไม่ควรนะครับ ไม่ควรออกจากบ้านตั้งแต่3ทุ่มเลย เพราะว่ามันจะไม่มีร้านสะดวกซื้อไหน เปิดให้บริการลูกค้าหลังเคอร์ฟิวแล้วยกเว้นเซเว่น เซเว่นเขาปิด4ทุ่ม พอลูกค้าออกจากเซเว่นมาปุ๊บ4ทุ่มปุ๊บลูกค้าก็ไปไหนไม่ได้แล้ว เพราะว่าติดเคอร์ฟิว ออกไปโดนตำรวจจับ อันนี้ก็ไม่มีใครรับผิดชอบนะครับ <coughs> แล้วก็อันดับแรกเลยที่สิ่งที่ลูกค้าจะซื้อพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ก็คือ 11 โมงถึงบ่าย2 แล้วก็5โมงถึงเวลา 24 นาฬิกา นะครับ อันนี้คือเวลาจำกัดที่ ให้ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ นอกเหนือจากเวลานั้น น้องอะลุ่มอล่วยให้พี่หน่อยนะพี่รีบพี่ต้องไป ทำธุระต่อที่อื่นเดี๋ยวพี่ไม่มีเวลากลับมาซื้อ มันไม่ใช่ข้ออ้างครับผมทำธุระต่อลูกค้าไม่จำเป็นต้องดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถูกต้องไหมครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็คืออย่าให้พนักงานอะลุ่มอล่วย ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องซื้อสินค้าเรื่องการเข้าร้าน เรื่องการที่ทำสินค้าเสียหาย ลูกค้าคนไหนที่ทำสินค้าเสียหายส่วนใหญ่เขาจะไม่รับผิดชอบหรอกครับส่วนใหญ่เขาจะหนี แล้วปล่อยให้พนักงานรับผิดชอบอันนั้นเป็นการเห็นแก่ตัวอย่างมากนะครับ ลูกค้าหรือผู้ใช้บริการคนไหนเนี่ย ที่รู้ว่าทำสินค้าของภายในร้านเนี่ยเสียหายนะครับรบกวนให้รับผิดชอบนะครับเพราะว่าพนักงานเขาก็มีเงินเดือนของเขาเนาะภาระหน้าที่เขาก็เยอะ นะครับลูกค้าคนไหนที่ มีความรับผิดชอบมากๆหรือโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย ก็ต้องปฏิบัติตามที่ผมบอกนะครับก็คือรับผิดชอบ ในเรื่องของการที่ทำสินค้าเสียหายนะครับหรือไม่ก็ ทำตามที่ผมบอกตอนแรกนะครับก็คือหากเห็นสินค้าชำรุดเสียหายตรงไหนให้รีบแจ้งพนักงานทันทีนะครับจะได้ไม่มีฝ่ายไหนได้ฝ่ายไหนเสีย นะครับอันนี้เป็นทางที่ดีที่สุดนะ <coughs> แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งตอนที่ พนักงานหรือ เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังเติมสินค้าอยู่ไม่ว่าจะเป็น เติมน้ำเข้าตู้เย็นหรือว่า กำลังจัดเรียงสินค้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นขนม กระดาษทิชชู่ คนอซุปก้อน มาม่าหรือไม่ก็แม้แต่ของสดนะครับ เวลาไหนที่พนักงานกำลังเตรียมของเพื่อที่จะ ให้ผู้ใช้บริการคนอื่น หรือให้ผู้ใช้บริการที่จะมาหลังจากเนี้ย ได้ใช้บริการนะครับได้รับซื้อสินค้าได้ทั่วถึงนะครับรบกวน หากลูกค้าต้องการจริงๆรบกวนให้ลูกค้าบอกพนักงานให้หยิบให้นะครับไม่ใช่เดินดุมๆๆๆแล้วไปหยิบเอง นะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากที่สุดนะครับหากลูกค้ารีบก็ต้องแจ้งว่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับน้องน้องน้องพี่ขอ คนอฟ้าไทยหน่อย หรือว่าอะไรนะ ผงชูรสฟ้าไทย รสดีฟ้าไทยอันนั้นอ่ะหยิบมาให้พี่หน่อยห่อสีเขียวนะห่อสีเขียว นั่นแหละเดี๋ยวพี่จะไปจ่ายตังค์ละแค่นั้นแหละเดี๋ยวพนักงานเขาก็หยิบให้นะครับหรือไม่ก็ถ้าพนักงานเขาไม่ว่างจริงๆกำลังจัดเตรียมสินค้าอยู่ ก็ให้พนักงานเขาบอกว่า เชิญเลยครับพี่อยู่ทางด้านบนครับ แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น ฝ่ายที่แบบ ถูกใจกันนะครับไม่รังเกียจกันเหมือนปัจจุบันนี้ครับผมรู้เลยว่าพนักงานส่วนใหญ่ตอนนี้รังเกียจลูกค้าที่เรากำลังเติมสินค้าอยู่ สมมุติว่าเราเติมมาม่าเสร็จไปละ เราเติมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเสร็จไปแล้ว นะครับ แล้วมีลูกค้ามาหยิบอีก มาหยิบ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 เสร็จปุ๊บ แล้วพนักงานก็ต้องไปเติมใหม่อีกรอบนึง อันเนี้ย มันจะเป็นการที่แบบ พนักงานอ่ะ หรือเจ้าหน้าที่เนี่ยรังเกียจลูกค้าแหละ อาจจะแบบใส่อารมณ์กับลูกค้าว่าแบบ แบบ ทำของแบบตึ้งตึ้งตั้งตั้งใส่ หรือไม่ก็เชิดสีหน้าใส่ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ให้ลูกค้าประเมินตัวเองนะครับ ว่า เอ้ย ฉันทำอะไรผิด แล้วก็ เอ้ย ฉันขอโทษเขาดีไหม อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ใช้บริการหรือว่าลูกค้าเนี่ย ควรที่จะกระทำนะครับ โอเค สำหรับเรื่องที่ผม พูดกล่าวมานั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นประสบการณ์ที่พนักงานเพื่อนผมนะครับ เขาร้องขอมาว่า เอ้ย aommie ช่วย ประกาศให้ฟังหน่อยว่า เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ พนักงานต้องเจอแบบนี้นะ ต้องทำแบบนี้นะ รบกวนบอกคนที่เป็นลูกค้านะครับ ให้ เขาเนี่ย ฟังหน่อย แล้วก็เข้าใจหัวอกพนักงานหน่อยว่า ลูกค้าทำแบบไหนถึงจะดี ทำแบบไหนถึงจะถูก ทำแบบไหน ร้านสะดวกซื้อของเราเนี่ยจะครบสมบูรณ์ 100% นะครับ ก็คือตามที่ผมพูดกล่าวมานั้นเลย กฎมันอาจจะเยอะนิดนึง แต่ว่าถ้าลูกค้าหรือผู้ใช้บริการจริงๆเนี่ย กระทำตามที่ผมบอกแล้วเนี่ย มันก็ไม่ยุ่งยากอะไรหรอกครับ แค่อย่าไปเดินเหยียบพื้นที่ที่พนักงานเขาทำความสะอาด แค่ร้องขอให้พนักงานเขาหยิบของให้ แค่ ประเมินตัวเองว่า เอ้ย ฉันต้องออกจากบ้าน ฉันต้องเอาถุงไปด้วยนะ ฉันต้องเอาถุงผ้าไปด้วยนะ ไม่งั้นฉันต้องแบกของกลับบ้านนะ อันนี้เป็น ยังไง มันเหมือนเป็นการฝึกตัวเอง เพื่อความรอบคอบมากกว่านะครับ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ว่าพนักงานหรือว่าไม่ได้ว่า ผู้ใช้บริการหรือว่าลูกค้าท่านใด ทุกท่านนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ผมแค่บอกว่าผู้ใช้บริการหรือว่าลูกค้า นั่นเอง นะครับ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ อยากให้ทุกคนนะครับกระทำตาม ที่ ผมได้อธิบายไว้นะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้ได้มากที่สุดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นต่อสังคมเราจริงๆ นะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ เพียงเท่านี้ นะครับ ไว้ผมมีเรื่องไหนที่ผมจะมาแชร์ที่เพื่อนผมแบบ อยากจะมาเล่าให้ฟังว่า เอ้ย วันนี้เจออะไรบ้าง อยากให้ผมแชร์ประสบการณ์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ไม่พลาดเรื่องราวต่อๆไปนะครับ ของ aommie นะครับ ของเพื่อน aommie ดีกว่านะเพราะว่าผมคงไม่มีประสบการณ์ที่จะไปทำร้านสะดวกซื้อหรอกยกเว้นเซเว่นสาขาเดียวนะครับ ที่ผมเคยทำ <laughs> นะครับ ผมก็เป็นแค่เด็กพาร์ทไทม์นั่นแหละโอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอกลับลากันไปก่อนครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย